วิธีนอนหลับให้หลับหลับลึกๆหลับดีๆเนี่ยค่ะ แล้วเผอิญตัวเองก็เป็นคนนอนดึกด้วยเนี่ยจะทำยังไง คืออยากฮอร์โมนดีค่ะคุณหมอ
คือเรื่องของการนอนหลับตอนนี้มีเวชศาสตร์การนอนหลับเลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญต่อสุขภาพ สมัยก่อนอาจจะไม่ได้ สมัย สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเนี่ย เราจะไม่มีการทดสอบเรื่องการนอนหลับนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะมีการทดสอบว่าการนอนหลับเรานั้นมีคุณภาพดีไหม
ค่ะ
ตื่นกี่ครั้งนะคะ มีการหยุดหายใจหรือไม่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีการทดสอบ ทีนี้การจะทดสอบว่านะคะ นอนหลับดีหรือไม่นี่ก็จะมีข้อบ่งชี้ ถ้าอ้วนนะคะ เอ่อ ถ้าอ้วน บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ เนี่ย อันนี้ก็จะต้องไปตรวจเหมือนกัน บางทีเราจะมีการหยุดหายใจเวลานอนหลับ หรือตื่นมาแล้วไม่สดชื่น อันนี้ก็ไปตรวจการนอนหลับ ทีนี้เราบอกว่าเราไม่ได้เป็นหรอก แต่เรานอนดึก เราหวังจะให้ฮอร์โมนดีแต่นอนดึก
ค่ะ
อันนี้ก็ฮอร์โมนมันหลั่งประมาณก่อนเที่ยงคืนนะคะ ฉะนั้นถ้านอนหลังเที่ยงคืน อันนี้ก็หวังว่าจะให้โกรทฮอร์โมนหลั่ง อันนี้ก็จะลำบากนิดนึง คือต้องปรับวิถีชีวิตนะคะ คือสรุปว่าสุขภาพเราจะดีนั้นวิถีชีวิตเราต้องดี การนอนหลับเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของสุขภาพดี ทีนี้เราจะหลับลึกได้อย่างไร จริงๆมี โอ้โห ไปเปิด Google ดูนะคะ เปิด Churakchurros ก็อาจจะมี ก็คือเป็นร้อยข้อเลย น้องตัง วิธีนอนหลับนะ
<chuckles> ค่ะ
ให้ลึกแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ก็คือหนึ่ง เช่นชมรียกตัวอย่างสักสิบข้อหนึ่ง นอนให้ตรงเวลานะคะ สอง ทำให้ห้องนอนให้เป็นห้องนอน มีคุณผู้หญิงมาบ่นว่าสามีทำเป็น
ค่ะ หมายถึงว่า ทีวี อย่างงี้เหรอคะ?
เป็นจอหนังเซอร์ราวเลย เป็น โอ้โห ใช้ Netflix surround อยู่ปลายเตียงนะคะ
<chuckles> ดูซีรีส์ทั้งคืน <chuckles> ค่ะ
ก็เขาดูเราก็ไม่หลับ ตอนเขาบอกว่าคู่ คู่สมรสนี่เล่าฟังว่าตอนสาวๆเขาหลับ ตอนนี้เขาไม่หลับเลย อ่ะ ทีนี้ที่สองก็คือทำห้องนอนให้เป็นห้องนอน นั่นคือไม่มีเสียงเออทึกนะคะ แล้วก็ทำมืดสนิทนะคะ จริงๆก็ให้ปิดไฟนอนนะคะ อันที่สี่ก็คือไม่ดื่มกาแฟไม่ดื่มน้ำชาก่อนนอน
ค่ะ
ห้า ไม่ดูหนังก่อนนอนที่ตื่นเต้นน้องต่างถ้าดูอะไรที่หยด
ค่ะ
อ่ะ ที่หยด
<laughs> โอ้ อันนั้นจะนอนไม่หลับเลยนะ <laughs>
ใช่ หก เขาแนะนำถ้าอยากนอนหลับสนิทมีเซ็กก่อนนอน
อา
เอ อ ประดุจการรับประทานยานอนหลับ
ค่ะ
ข้อเจ็ด
<chuckles>
ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายเป็นประจำนี่ทำให้ฮอร์โมนดีๆหลั่งนะคะ แล้วก็แปด อย่าอ้วนนะคะ
อืม
อ้วนเนี่ยโหมีการปัญหาเรื่องของการหยุดหายใจนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าก็จะมีเก้า เก้าก็จะมีคำแนะนำให้รับประทานอะไรที่หลั่งสารที่ทำให้ร่างกายสงบ อาหารที่ทำให้ร่างกายสงบเป็นพวกนม
อืม
อุ่นๆ กล้วยหอม
ค่ะ
พวกชีส
ค่ะ
อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปว่าก็แล้วก็จะมีเคล็ดลับการนอนหลับ แต่ว่าจริงๆแล้วการนอนดึกระหว่างว่าจะให้ฮอร์โมนดีออกเนี่ย มันไม่ได้นะคะ เหมือนกับเราไม่ออกกำลังกายเรากินเยอะๆ แล้วเราเราหวังว่าเราจะผอมมันก็เป็นไปไม่ได้ อยากได้อะไรต้องทำค่ะนะคะ
รักคืออะไร